แต่โดยทั่วไปปัจจัยสำคัญที่มักจะพบในคนสำเร็จมีดังนี้ค่ะ ความมุ่งมั่นและตั้งใจ คนสำเร็จมักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ความอดทนและไม่ย่อท้อ การประสบความสำเร็จต้องใช้เวลา และความพยายามคนสำเร็จจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แต่จะพยายามหาทางแก้ไขปัญหาและก้าวต่อไป การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วคนสำเร็จจะต้องเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ทักษะการแก้ปัญหา เมื่อเจอปัญหาคนสำเร็จจะไม่ตื่นตระหนก แต่จะพยายามหาทางแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล ความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบและมองเห็นโอกาสใหม่ ๆ จะช่วยให้คนสำเร็จก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ความเชื่อมั่นในตนเอง การเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองจะเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จ ความรับผิดชอบ คนสำเร็จจะรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และไม่โทษคนอื่นเมื่อเกิดปัญหา ความสัมพันธ์ที่ดี การมีคนรอบข้างที่สนับสนุน และให้กำลังใจจะช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ โอกาส แม้ว่าความพยายามจะเป็นสิ่งสำคัญแต่โอกาสก็มีส่วนสำคัญเช่นกันการรู้จักใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น